เข้าปราสาทโอซาก้านะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไป มาถึงประตูอีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่จะเข้าปราสาทรถรถมีคุณยายติ๋มคุณนุชแล้วก็คุณนกนะคะ นั่งรถไปนะคะ เราก็เดินมาถึงปราสาทโอซาก้าในหน้าร้อนแล้วค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่ก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ เราไม่เข้านะคะ แล้วก็ต้นไม้ตรงนั้นคือต้นที่เราถ่ายรูปเมื่อตอนฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเหยียบเข้ามาใกล้ปราสาทโอซาก้านะคะมีการแสดงของนักแสดงชาวฝรั่งนะคะเนี่ย ที่หน้าปราสาทโอซาก้าค่ะนี่ตอนนี้เขากำลังแสดงการทรงตัวอยู่ค่ะเอ่อโอซาก้าหน้าร้อนโอซาก้าในวันที่อุณหภูมิ สามสิบแปด องศาเป็นครั้งแรกที่มาญี่ปุ่นในฤดูร้อนนะคะ โอเค ปราสาทโอซาก้าในฤดูร้อน เหงื่อเนี่ยเต็มตัวเลยค่ะ สุดๆค่ะ สุดๆอันนี้บริเวณที่เราลงรถนะคะคู่นู้นกำลังถ่ายรูป รถมาแล้วค่ะ อ่าอันนี้นั่งพักเหนื่อยตรงนั้นนะคะ ตรงที่พี่แอดนั่งก็คือปราสาทโอซาก้าที่เราเดินเข้าไปกัน แล้วก็เรานั่ง ยืน เมาส์มอย รอรถค่ะนะคะ รถของเราขึ้นรถได้แล้วค่ะ ราชรถของเราตลอดเจ็ดวันทะเบียนหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าทะเบียนรถของเราค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าข้างบนสองสามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าค่ะตลาดปลาในโอซาก้านะคะ มาหาข้าว กลางวันบวกมื้อเย็นกินกันค่ะกำลังจะเดินเข้าตลาดปลากันค่ะค่ะเข้าตลาดปลานะคะตลาดปลาโอซาก้า มื้อกลางวันบวกมื้อเย็นค่ะ ไปกันค่ะอานุชไปไหนนุชนุชไปไหน ไปไหนอะ
ไปตลาดปลาจ้ะ
จ้าไปกันค่ะอาไปดิบกิน
ไปตลาดปลาค่ะหาข้าวกินหาข้าวมื้อเย็น
ค่ะตลาดปลาโอซาก้า ไปค่ะตอนนี้ทางทางแยกแล้วนะคะดูซิว่าเราจะแยกไปทางไหน วัตถุดิบของเขาเอามีหอย หอยปลาไหลอ๋อนี่ปูค่ะ ปูยักษ์ค่ะ นี่อาหาร ไม่ไหวแล้วค่ะไม่อยากกิน มันเย็นแล้วไงเขาก็ต้องรีบขายแล้วค่ะ หลับคาโกยากิค่ะ กับปูนะคะพ่อครัวกำลังย่าง โอ้กุ้งยักษ์เลยค่ะ เราก็มาสะดุดตาที่ร้านนี้แล้วนะคะ กำลังกำลังเล็งกันอยู่ค่ะว่า
พันห้าร้อย
เราจะเข้าร้านนี้ดีหรือไม่ข้างในมีที่นั่งเยอะค่ะ
ปูละลูก เนี่ยกินราคาไม่ได้ไม่ราคาไม่ได้แรงนะเนี่ย
ค่ะไปค่ะ
ปลาไหล
เรากำลัง เรากำลังจะเดินเข้าไปกินที่ร้านนี้กันแล้วค่ะ อ่ะไปค่ะตกลงกินไหมคะ
กินค่ะ
อ่ะ
ร่างกายบอลแล้วค่ะ เราเดินเข้ามาสักประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะคะ ก็เจอกับร้านนี้ แนะนำแนะนำร้านนี้
ไม่ได้แนะนำหรอกค่ะแต่ว่าเป็นร้านที่นั่งสามารถนั่งได้
หน้านั่ง
นั่งได้หลายคนโอเค
เกินสิบคน
อ่ะ เข้ามาแล้วคุณพี่
น้องรอพี่แอดด้วยนะ
เดี๋ยวน้องรอให้
นี่เราซื้อของกันจนกระเป๋างอกนะคะกำลังเล็งกระเป๋ากันอยู่ค่ะที่ถนนซินชัยบาชิหรือเปล่าเนาะอยู่ที่โอซาก้าค่ะหลังจากที่เราเดิน เข้าไปห้าง ไดมารู ที่ชั้นห้านะคะตามหารองเท้าออนแต่เราก็ไม่ได้ไม่มีไซส์ไม่มีสีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านแอสโมสอีกหนึ่ง นะข้างหน้านั้น กำลังจะเดินไปที่ร้านแอสโมสค่ะ ไปดูว่าจะมีออนหรือเปล่า จากไดมารูได้สับสนมานะคะได้สับสนมาแล้ว ได้กระเป๋าเสริมมา สองใบนะคะ ช้อปปิ้งกันจนต้องซื้อกระเป๋าเสริมค่ะกลางผู้คนที่พลุกพล่านนะคะก็ยังมีนักดนตรีมาเล่นดนตรีให้เราฟังค่ะ กับป้ายกูลิโกแห่งเมืองโอซาก้านะคะดูคนที่เขารอต่อคิวนี่ค่ะพวกเราค่ะ กำลังจะไป ถ่ายรูป นะคะ หันมา bye bye นี่แหละค่ะเรามาอยู่ที่หน้ากูลิโกะแล้วค่ะของแท้แน่นอนนะคะหลังจากที่เดินกันมากว่ากิโลเมตรค่ะอยู่ที่โกลิโกะกันแล้วเรียบร้อยจ้า เหนื่อยแล้วค่ะหลังจากที่เดินมาตั้งไกลเจอกูลิโกะแล้ว แล้วก็แถมมีเพลงฟังด้วย โอเค
นี่นะคะไป
นี่นะคะถนนชินไซบาชิแห่งโอซาก้าดูคนค่ะ ดูคนค่ะเยอะแยะมากมายมหาศาลตรงนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่าค่ะแค่นี้ก็ได้เห็นแล้วว่าคือกูลิโก นี่นะคะกูลิโกกับของพวกเราค่ะ โอเค อันนี้กัปตันหันหลังอยู่แล้วก็พวกเรานะคะ ย่านชินชัยบาชิค่ะ กำลังชุลมุนวุ่นวายในการถ่ายรูปค่ะ โอเคค่ะ ที่กำลังถ่ายกูลิโกะนะคะ ก็มีนู่นข้างบนโฆษณา กูลิโกะนม อาซาฮี แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายโอเคจ้า ในความวุ่นวายก็มีนักกีตาร์มาเล่นให้เราฟัง นะคะ หน้าร้านอาซาฮี โอ้ฝีมือไม่ธรรมดา เดิน เพื่อที่จะกลับโรงแรมนะคะ นี่นะคะบริเวณ บริเวณอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนเข้าไปถนนชินชัยบาชิซิน ชินไซบาชิ นะพวกเราก็กำลังรอคนอื่นๆนะคะยังเดินมาไม่ถึง ถึงยัง ไปได้ยัง ถ้าไปยืนตรงนู้นอ่ะเราจะเห็นหลังคาเขียวๆถ่ายรูปได้
เดินรอบหมดแล้วค่ะ
เออแล้วถ่ายรูปแล้ว
เรียบร้อย
เห็นหลังคาเขียวแล้ว
หัวหน้าทีมอร่อยไหมคะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เป็นไงคะไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ยังไหวอยู่นะคะ
ชิลค่ะ เก็บแรงไว้ค่ะ save แรงไว้
เพื่อ
for ห้างค่ะ
โอเค
เอาไปให้ปู่กินด้วยลูก
กระต่ายเป็นไงครับร้อนไหมลูก
ปู่เดินหรือ
ไม่ร้อน
เข้าไปในนั้นแหละ มันดูมีจะมีร้านค้ามีไอ้พวก gift shop อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนี่นี่
ร้านซามูไร
นี่
นี่นี่
ได้อะไรอีก
นะคะเรากำลังรอรถอยู่
ได้อะไรอีกเหรอ
โอเค
ซื้อซามูไรมาอีกแล้วเหรอ
ได้ของมานิดหน่อย
โอเค
ร้านซามูไรมา
ร้านซามูไรได้ของมาอีกเหรอลูก
ซามูไร
เอาไปต่อที่พักได้ไหมอะหมามา
ต่อไปต่อที่โรงแรมสิไอ้ยที่บ้าน